มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า นี่ครับมาแล้วเสื้อ ครึ่งกระสอบได้ร้อยตัวครับ ดูงานกันหน่อยดีกว่า หนึ่งร้อยตัว
ไปย่างป๊าป๊า
สีดำล้วนใกล้แล้ว นี่ครับดำล้วนร้อยตัว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ซื้อเสื้อเยอะขนาดนี้ หาเรื่องจริงๆได้เลยนะครับ ไปลุยครับอันนี้ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก๊อตเบียร์โหมาถึงก็ได้เสื้อเบียร์เลย สวยสวยกว่าที่คิดนะครับนี่ตัวที่สองชุบเสื้ออะไรเอ่ย อ๋อนี่เสื้อ อะไรไม่รู้นะครับ ยูแดนข้างหลัง เฮ้ยสวย นี่ครับ สวยอะ เฮ้ยร้านนี้ดีจัง มันไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวดู เฮ้ย ตัวละยี่สิบบาท
เฮ้ยสิบโมงจะสิบเอ็ดโมงแล้ว
ใช่อุ้ยดูดิครับตัวละยี่สิบบาท เจ๋งว่ะ อุ้ยลีเดินตัดหน้ากล้องฉัน นี่ครับมันปุยข้างนอก
กลัว
นี่ครับใส่ไม้แขวนเปิดราวเลยหน้าบ้านนะครับตัวละยี่สิบบาทก็ขายได้แล้ว นี่ผมสั่งมาร้อยตัวนะครับ ป้ายกิวแดน กิวเดนกิวเดนกิวเดน สวยสวยงามไม่มีตำหนิเลย นี่ครับเปิดดูยังไม่เจอตำหนิแล้ว ลายหน้าลายหลัง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เออสนุกดีครับ ไม่ต้องไปตะเวนหา ลายสโมสรต่างๆฟุตบอลเลยคอก็ดี ไม่ได้ไซส์เล็กไปด้วย เดี๋ยวผมลงไว้ใน ไอ จี นะ ไอ จี ผมชื่อ T Back Shop นะครับ T B A C K Back Shop ลงไว้ด้วย เออ สกินหน้าหลังเลยแต่ว่ามันก็มันก็ใส่ได้ครับใส่เล่นได้ใส่ทั่วๆไปได้ เออ ไปกันต่อครับผมนี่โอ้โหเล่นสวยไหม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ นี่มีการแยกด้วยครับ ไปต่อ เสื้อเขาถ้าไม่มีตำหนิเลยครับขาไซส์ขาอะไรก็ใส่ได้แล้ว เนี่ยตัวละยี่สิบบาท ใครชอบสีดำ ป้ายกิวเดนป้ายกิวเดน เอ้ยตัวนี้ก็สวยนะส่วนมากก็จะเป็นลายทั่วๆไปโหที่ร้านผมว่าเป็นสีดำนะที่นี่ สั่งกระสอบดำล้วนมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขายอยู่หน้าบ้านนะ คนเดินไปเดินมาโอ้โหดูดิ ลายหน้าหลังสกรีนไม่แตกด้วยอ่ะ เนี่ยมีประมาณสี่มัดนะครับเขาใส่มามัดละยี่สิบห้า อันนี้เราเพิ่งไปมัดที่สอง บิ๊กฟุต นี่ป้ายเฮนป้ายเฮนเขาอ่านว่าอะไรเขาอ่านว่าเฮน เนี่ยป้ายเฮน ฮาเนสเฮนอันเดียวกันป้ายเห็นเขาอ่านว่าอะไรครับ อืมนี่ สวยๆหลายตัวเลยนะครับ ไปต่อกองที่สามมัดที่สามเฮ้ยมีตั้งห้ามัด ไปครับลุยชึบ อืมสวยจริงๆตัวละยี่สิบบาททำไมจะขายไม่ได้ครับเนี่ย นี่ครับตัวละยี่สิบบาท สีอะไรสีกรม สีดำ สภาพดีจัด สภาพดีจัด สวย อินเดโนนี่งานปักด้วยครับ โอ้เจองานปักด้วยครับ ไปเลย ผมก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับก็หวังมาขายเฉย แหมอุ้ยลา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 ย ลูกบาสซานตาคลอสนะครับ สนุกอะ สนุกแล้ว ไปเหรอสิบเอ็ดโมงแล้วลูกไป สิบเอ็ดโมงแล้ว